อุ้ยขนลุก ลูกหลานยายอยู่สกตำเปียงเตี้ย
บ้านน้องเป็ดบ้านน้องเป็ด
บ้านน้องเป็ด บ้านน้องเป็ด อืมจ้ะ คุณยายนะครับ ยายยายชมวยนี่โจลโมบัด
ยายยาย
ยาย
ชมวยายมีจ้ะ
ยายมีบ่ ยายมีเข้ามา อ๋อยายมีเข้ามา ยายอยู่ตรงไหน ตอนนี้อยู่ตรงไหน
ยายบะมอยายจะโนดำเจดำเจโนดำเจ
โอ้อยู่ต้นกล้วย อืม อยู่
เจยายบะมอจ้าอยู่ต้นกล้วยจ้ะ ต้นกล้วยนู้ จ้าจ้าจ้า
กล้วยนู้นกล้วย
กล้วยเก่าบ่ยาย
จ้าจ้าจ้า
อ๋อกล้วยเก่าสามเก่าบอกค่ะ
จ้าจ้าเต้ดำเจ
จ้ะ
ข้างหลังไม่บอก
อืม
ยายได้ส่งไรส่งก่อนหนึ่งคืนทำตะบูเต้นู้เออเตี้ยยายน้องสองไอ้
อืม อยู่ต้นกล้วยยายว่าอยู่ต้นกล้วยนะครับ โอ้จ้ะ
ยายมันเป็นตูเลได้เลี้ยงไว้ปัญหาอยู่เด้อคนเจ้าเด้อ จ้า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 เนี่ยนี่
ฟังไม่ออกยายจะเลยน้อง ปรับมาเนี่ยปรับเล่นเลขมาเนี่ยยายปรับเป็นเลข
ยายนางออยใบตู้ให้จ้ะ
ปรับเส้นจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
อยากได้สามตัวยาย
อันนี้เลี้ยงตาเลยเอ้ยนี่นี่
ศูนย์จ้ะ
เออนี่
ศูนย์เนี่ยยายยายศูนย์บ่
ศูนย์จ้ะศูนย์อันนี้นี่นี่
หนึ่ง
จ้าจ้าจ้าอันนี้
อืม
อันนี้
จ้ะ
จ้า
ศูนย์หนึ่งสาม
จ้าจ้าจ้า จ้าหนูยายใจหนูดำเจน้องจ้าได้ยินอะไรอีก
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสามอืม
สปดเอาสบายจีก็หยุดก็ว่าจอกันยายมาเนียงติ้งสปดติ้งไม่มาใจยายเปียกเลย
บันโชบันเรียบงวนนี่ฮะยาย
ยายเมียนเอาเปียยายเมียน ปวด ตากำกัดเขาลี
ตากำเกิดคอคลีอ๋อ
ยายจะจอลมา ตาจะจอลมา
อืมตายายพูดภาษาไทยเดี๋ยวบางทีเขาฟังไม่ออก เออ
ฟังไม่ออก
เออยายช่วย
ถ้าภาษาไทยก็ภาษาอีสานแล้วก็ได้
เออภาษาลาวก็ได้เนาะ
ไม่มีเสื้อผ้าใส่
โอ้ยายไม่มีเสื้อผ้าใส่
ยายไปทิ้งหมดของตาไปทิ้งหมดเลยจ้ะ
อืม
จ้าจ้าจ้า เลขก็อันนี้เลยจ้ะ
ศูนย์ หนึ่ง สาม
จ้าจ้าจ้า
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม
โอ้ยคนลูกเด้ข่อยไปนี่
สั้นเลยสั้น
สั่นเลย
ลูกแล้วก็สั้นพอมาเลย
ยายมีเข้าสิง
ศูนย์หนึ่งสาม
นะครับ
คุณยายยายมีเข้าร่างนะครับ ศูนย์หนึ่งสามเออสาธุ เอฟ ซี แคปหน้าจอด้วยนะจ๊ะ
ตายายถักเรียนอกบาลจรู
โอ้นี่คุณแม่ได้เอามาด้วยหัวหมูด้วยโอ้ นะฮะ
ยายทูบตะปียกมือเนียงมือจีจมูกไอ้ริมันเนาะ จ้าจ้ายายทูบตะปียกตะปีมีกระเจ้าเวสงอจะอันยายกระทูบ จ้า
อืม เนี่ย ศูนย์หนึ่งสาม ในทูบ
ศูนย์หนึ่งสาม
จริงเหรอ
อ๋อในทูบกับศูนย์หนึ่งสามบ่แม่
เอา
เอาละ
ผู้ชมครับ
แม่มสกัลตู้
ทูบก็ศูนย์หนึ่งสาม
ทูบกับศูนย์หนึ่งสามอู้ นะ ถ้าทูบกับศูนย์หนึ่งสามเต็มเต็ม
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ หนึ่ง
สาม
ตามด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชมนะครับ
ศูนย์หนึ่งสาม
สุรินทีวีนะครับผม
ครับสาธุสาธุเด้อศูนย์หนึ่งสามนะครับ เอฟ ซี ช่วย ช่วยแคป หน้าจอหรือคอมเมนต์ไว้นะครับตัวเลข
เดินไปเดินมาผมถือกล้องให้คุณ
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ตรงกันเลย
ตรงกันเลย
เชะเลยครับ
เชฟขอไทย
ตรงเป๊ะเลย นะครับ
ครับ
โอ้ โอ้ทำไม
เลขสวยๆเลย
เลขสวยๆเลยยาย โอ้ตรงกันเลยนะ
โอ้ยายจะเฮยกับนี่นี่งงสกเลสกเบอร์เด้คนเจ้า
หนึ่ง
สาม ไม่เลขเหมือนเลขเดิมเลยนะ
ออกเลยเนาะมือชี้ก็ศูนย์
ศูนย์หนึ่งสาม
งวดก่อนก็ศูนย์สามเต็มเต็ม
อย่าลืมนะครับหนึ่งกับตัวไหนที่เป็นพี่น้องกันนะครับผม
เจ็ด
สามกับเปดตัวเดียวกันเด้อสามกับเปดก็ตัวเดียวกันนะ
ครับผมโรงเรียนไหน
งวดนี้งวดที่สามสิบเอ็ดใช่ไหม
ครับเอ้าก็จริงดิ
ใช่
งวดที่แล้วงวดสามสิบใช่ไหม
เอองวดนี้งวดสามสิบสามสิบงวด
สามวันนี้ก็สามเอ็ด
งวดนี้ครั้งที่สามสิบเอ็ด
ศูนย์หนึ่งสามไม่แน่นะครับมาสาม
ครับผม
ท่านผู้ชม แต่หนึ่งกับเจ็ดเป็นพี่น้องกัน
สามหนึ่ง หนึ่งสามกลับให้ด้วยกลับให้ด้วย กลับให้ด้วย
วัน
แต่ถูกมาครั้งที่สาม
นี่นี่นี่
งวดที่สามสิบเอ็ดนะคะก็ตรงกันกับเลขทูป
เลขทูปนะครับ เลขทูปก็หนึ่งศูนย์สาม
งวดก่อนแม่ให้อะไรนะงวดก่อนสามศูนย์ศูนย์สามเลยเต็มเต็ม
ศูนย์สามศูนย์ยายให้ยาย
ยายให้ยายให้เนาะ
ยายยายมีให้ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์เลย
หลายๆนะครับที่ถือกล่องให้
ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เด้อนะครับ
สุดยอดเลย
ตัวเลขนะครับสาธุสาธุ
วันนี้เรามาขอโชคด้วยกันนะครับที่
ศาลหลักกิโลนะครับอยู่ที่หลักกิโล เต็มเต็มเลยงวดที่แล้วครับป้าสถาพร
ศูนย์หนึ่งสามนะครับ มาเต็มๆซึ่งตรงกับเลขทูบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงกับเลขทูบ
วันพระคุณแม่สถาพรท่านจะมาที่นี่ตลอดแล้วก็มาจุดธูปงวดหนึ่งจะมีสองครั้งนะครับคุณแม่สถาพรบางท่านก็บอกเสียดายนะครับห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสองนะครับเสียดายนะครับ นะครับก็เสียดายนะครับ คุณแม่ก็มานั่งสมาธิแล้วเอาหัวหมูมาไหว้ด้วย นะครับวันนี้ ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวแอดจะ คุยกับแม่สถาพร คุณยายยังอยู่ไหมน้อยาย
จ้ายายตัวจ้ะ
ยายไปแล้วบ่โอ้ อ่าเดี๋ยวขอคุยกับคุณแม่นิดหนึ่งเนาะเปิดใจนิดหนึ่งนะแม่เนอะ
ว่ายังไงคะ
เป็นยังไงบ้างแม่ มาทุกวันพระมา
คือ
อ่า
ถ้าไม่ได้มาก็ไม่สบายใจค่ะเหมือนคุณตาคุณยายนั่งรอ
จ้ะ
จ้ะถ้ามาแล้วก็สบายใจ แล้วตายายก็ให้โชคให้ลาภเหมือนงวดที่ผ่านไป
จ้ะ
จ้ะมาจุดธูปได้ศูนย์สามศูนย์ก็ได้มาสามศูนย์ จ้ะ
แล้วคุณตาคุณยายไปที่บ้านไหมไปหาไหม
ไปจ้ะ
ไปวันไหนไป
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนหวยออกไปบอกแม่ว่าอยากกินน้ำมะพร้าวแม่ก็ซื้อมะพร้าวมาลูกหนึ่ง
จ้ะ
มาไหว้ พอกลับไปก็เดินซื้อสามศูนย์สามศูนย์
แล้วก่อนที่ศาลจะโดนทุบเนี่ยมีตากับยายไปไหมก่อนหน้านั้นมีไหม
ไม่ไปจ้ะไม่ไป
ไปที่หลังแล้ว
จ้ะทุบแล้วค่อยไป
ไปท่านว่าไงบ้างครับ
บอกว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่ เสื้อผ้าเขาเอาไปทิ้งไหนหมดก็ไม่รู้ จ้ะ เสื้อผ้าไม่มีใส่เลย ของตาก็เอาไปทิ้งหมดของยายก็เขาเอาไปทิ้งหมดเลย จ้ะ ยายตายายไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย ช้างม้าวัวควายเขาก็ตีแตกหมด เหลือก็ส่วนน้อย จ้ะ
คุณแม่สถาพรพูดมาเหมือนจะร้องไห้เลยเนาะ
จ้ะ
แล้ว
สงสารตายาย
แล้วอยากให้ทำอะไรคุณแม่อยากให้ทำอะไร
ถ้าลูกหลานมีโชคมีลาภก็อยากได้บ้านไหมทำเล็กๆก็ได้ไม่ต้องใหญ่
อยากได้ศาลใหม่
จะพอได้ไม่เปียกฝน
ถ้าถ้าทำเป็นปี๊บไปก่อนได้ไหมแม่มันตอนนี้ไม่ทันแล้ว
จะก็แล้วแต่
เดี๋ยววันนี้ผมจะขอโชว์บัญชีตายาเนาะเพื่อจะร่วมกันสร้างศาล
จ้ะแล้วแต่
เดี๋ยวจะร่วมกันสร้างศาล
ลูกหลาน
คิดว่าน่าจะได้ไม่เกิน ภายในเจ็ดวันนี่แหละ
จ้ะ
คิดว่า เอฟ ซี น่าจะรอคอยอยู่
จ้ะ
เนาะ มันจะได้ร่วมกันสร้างเนาะ
ไม่ว่าหรอก เล็กๆน้อยๆก็อยู่ได้แต่บ้านเก่าพังหมดแล้วตายายว่า จ้ะ แล้วเสื้อผ้าก็ไม่มีเปลี่ยนเลย จ้ะ
ทีนี้คนอยากก็อยู่ตรงนั้นน่ะนะ ตรงเสาน่ะตรงเสาน่ะ
จ้ะจ้ะแล้วแต่แล้วแต่ลูกหลานจะทำให้ จ้ะ